นี่มา
จะเราซื้ออยู่แถวใด
มาเบิ่ง สาวพรเพิ่นสิ
แถวเฮานี่บ่มีได้นี่
โคแมงขนูนพี่น้องเคยเห็นบ่แมงขนูนนี่ อัน
หาบ่อนใส่เนาะ
พ่อค้าใจดีเด้อพี่น้องเพิ่นมาขายเสื้อนอนเพิ่นก็เอาแมงขนูนให้สาวพรแล้วก็แมงจักจั่นนำเพิ่นว่า มาโคกินนำกันถ้าเบิ่งตอนสาวพรโคเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งแมงขนูนนี่ป้ากับสาวพรได้กินเด้อพี่น้องแมงขนูนแดงพี่น้อง
ข้อยก็ได้กินครั้งทำอิฐแหละปี
ขนุนเหลือง
เหลืองบ่เพิ่น
2025 นี่
แม่
เหลืองเนาะ
ขนุนเหลืองแม่นี่บ่แม่นขนุนแดงแม่
ป้า สะพรเพิ่นสิเฮ็ดละเอียดได้อพี่น้องเพิ่นสิปีออกคักแน่ปัด แกะปีกมันออก
มันจะงามเวลาไปขุด
กินคั่วแมงขนูน มันกินอันนั้นได้นี่แหละสะพรมันกินกกอันนั้นได้นี่แหละ
กองมาจับกอง เฮาแถวนาเฮาก็จักบ่มีเนาะ
แม่น
เฮาบ่ได้เมืองแบบ
สิได้กินครั้งแรกของปี 2025เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าก็ครั้งแรกบ่
เออครั้งแรกเขาค่อยกิน
ครั้งแรก
อ่ะเด้
เฮาก็ครั้งแรกได้เฮาก็
ก่อนเจ้าแล้ว
ข้อยกับสาวพรก็ครั้งแรกเด้อแม่ปลาก็ยังบ่เคยกินเลยนี่
เออ บัดนี้จักจั่นนี่ข่อยได้ยำมาแล้วสองโตนี่ ยำทั้งมันห้องแง่นๆหมดแล้ววิญญาณมันออกบ่ทันหมดแล้วมื้อนี้สาวพรคนดังสิมาขัวแมงขนูนขัวจักจั่นสู่กินมื้อนี้ค่ำแหละกินข้าวเฮือนสาวพรกับเบ้าแม็กกับป้าสาวพรแน่
จากเพิ่นแกะอัน แมงขนูนแล้วอะสาวพรเพิ่นก็ชวนแม่ป้ามาแกะแมงจักจั่นพี่น้องเพิ่นเอามาให้เด้อพี่น้อง พ่อค้าเพิ่นมาขายอันเซอร์นอนคือวังนึงนี่ล่ะเพิ่นก็เอาจักจั่นเอาทั้งอันแมงขนูนให้พากันสิโคกินถ้าเบิ่งพี่น้องแมงจักจั่นมีแล้วเด้อมีกินแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
เดินสี่เด้อเนาะอา
อืม
ก็ได้กินแมงจักจั่นแหละ
ขอเดินทาง
พ่อค้าเพิ่นใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้กินทั้งแมงขนูนทั้งแมงจักจั่น
คันมีผักติ้วพลังงานตำแจ่วเนาะ
อืมผัก
แล้วก็
แม่น
กระโดนได้
ห่อให้คือพันนี่
ผักกระโดนเลย
แซ่บได้สะพร
แซ่บจังว่า
สะพรเพิ่นก็สิคั่วใส่กันได้พี่น้องถ้าเบิ่งตอนสะพรคั่วเด้อ นี่พี่น้อง แมงจีจั่นก็ได้บักหลายๆหนึ่ง
มีแหละบ่ดอกกระเจียวอยู่พุ่น
โอ้พี่น้อง ป้าตัวบางคนก็สิตำดิบเด้อพี่น้องแต่อันนี้สะพรมันสิโคเอาเพิ่นว่านี่แมงขนุนจ้ะ
คืออยากกิน
มาภาค
แมงจักจั่นกับแมงอัน
แม่ เด้ เพิ่นเลย
ขนุนก็เลยซื้อมาเฮือนสาวพร <laughs>
แม่ เพิ่นมาเฮือนสะพรเพิ่นก็เลยว่าโคแม่สะพรว่าอีป้ากับสะพรก็เลยว่า ปิดปีกสิคั่วพี่น้องพ่อค้าใจดีมาเบิ่งพี่น้องเจเพิ่นสิโค แมงขนุนพี่น้องมาเบิ่งนำกันมาเบิ่งนำกันสะพรเพิ่นสิโคแมงขนุนเด้อปิดปีกมัน พุ่นน่ะ เป็นตาสีแซ่บแซ่บพู้ ไออ้อสวดสวด แมงขนุนยามนี้มีนะเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิไปหากินแมงไม้แมงอิหยังหั้นแหละเพิ่นก็เอามาขายเพิ่นผู้หาเป็นแต่อีป้ายังบ่เป็นหา
มันคือบ่ มันคือบ่อันนั้นเนาะมันคือบ่มีอันแบบเป็นหูหั้นนะป่ะ ขุดเอาเนาะ
เออแมงขนุนตัวใหญ่สะพรนั่นน่ะ
อันนั้นแหละจังหวะ
เอออยู่กับไผก็อยู่ เอ้ยรู้จักบ่ลูกไผลูกอุ้มเจ้าค่ะไปเข้าไปเข้าไปเข้าเอ้ย เพิ่นแนมแม่เพิ่นพู้นเด้ แถมแมงจักจั่นลงไปอีกแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยสะพรเราเฮ็ดเป็นตาน้ำลายสิไหลเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นใส่ทั้งแมงขนูนแล้วก็แมงจักจั่นใส่หม้อเดียวเลยพุ่นน่ะ เจพรเด้อเข้าครัวมื้อนี้ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อสนบสะพรเอ้ยใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อนะ เพิ่นโคเด้อพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไปพี่น้องใส่เกลือพร้อมบาดนี้
ก่อนใหญ่พุ่นเนาะเกลือกะ
เกลือก้อนใหญ่บ่ เบิ่งพี่น้องสะพรเพิ่นโคเป็นตาอยาก โอ้
น้ำมันแดงเนาะ
เอาแดงนะแมงขนูนเด้ให้มันแห้งก่อนเจ เป็นตาอยากนำพี่น้องเห็นแล้วก็น้ำลายไหล เบิ่งสะพรแล้วนั่งตะหมอบตอบขาคักปานหยัง
ข่อยนั่น
เฮ็ดกิน
มีแล้วให้มีขึ้นกว่าเก่าอีก
ผัวมาให้กินก็คือกันไม่ห่างไม่มี
โอ้สาธุจะแม่นปรารถนาตั้งแต่
ทำขายก็เคยขายได้
อืม
มือละรถให้ได้ขายมือสองรถบาทนี่ให้
นี่เด้ มันก็ได้
อืมโอ้
มีแต่คน
ก็
สาธุ
มาล่างมาซื้อเนาะสะพรเนาะ
อืม
มาซิมข้าวกินน้ำกัน
นี่แหละยัตถาสัพพีบ่เป็นก็อวยพรให้นี่แหละสมความมุ่งมั่นปรารถนาข่อยและของเจ้า
แม่ไปก็คือกันแล้วเบา เพิ่นเอามาให้กินเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่ป้าก็สิได้กินน้ำลาวนี่ล่ะพ่อค้าใจดีคือแม่ป้าบอกแล้วเพิ่นได้แม่จักรจันทร์แล้วก็
อ้าวกิน
ข้าวกินข้าวก็ยังบ่ได้นึ่ง
ว้ายกินข้าวเย็นนี่แหละ
ไปยังข้าวเย็นเอ็นใหญ่เนาะ
ย่านบ่ทัน
อืม
บ่เป็นหยัง ย่านบ่เทิง
ว้ายข่อยกินเบิด
ต้มเสียยื้อเอาและเด้อนี่ก่อน กันเอง
ปลาแดกนี่ปลาแดกของแห้งคัก
เนาะ
อืม
ป้าก็มักคือกันนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็ได้
แซ่บแล้วทุกคนเอ้ย
อันคนทางนี้นะบ่เคยกินเด้อคนเหนือกินแบบแนวนี้เด้อ
บอก
เพิ่นของกับของมาเคยกินว่างอยู่
เจ้าก็เคย
แม่
นำข่อย
กินบ่
ได้เมียทางไหนจ้ะบ่แม่นบ่ทางเดียวจ้ะ
อยู่ หือทางบริคำไช
เอา โอ้
เอออยู่อุดมไซพุ่นบ่ บริคำไซเออบริคำไซพุ่นป้า
บ่ได้
อืม
ไกล
แม่น
เที่ยวถ้ำนางผมหอมเด้อคันขึ้นเด้อถ้ำนางผมหอมถ้ำ
แต่ก่อน อันเด้
คำม่วนกับถ้ำแอน ถ้ำนางแอนถ้ำท่าพลังหลายนะหม้องเที่ยวทางนั้น
เออ
คักได้ถาฝรั่งอะไปแล้ว
อืมอืม
คัก
พอเราเคยไป
เนื้อคือนั่นก็แม่นถ้ำนางผมหอม
หลายทำมาที่ฟังบอก
ยังบ่เคยได้ไปทางนครหอม
อืม
จักทางใดอยากไปอยู่
บุรีคำไช
ทางไปเสียงควง
ทางไปเชียงขวาง เจ้าไปหาถ่ายถ้ำถ่ายหยังเอาดีเด้อ เฮาสร้างคือ
ไก่ไก่ด้วยเนาะทางนั้นเนาะให้บุเคยเห็นเลยค่ะยังไม่ เคยไปไฟป่า
จัก แจ่วกับจักพ่อเกลือจักพ่อเป็นนัวบ่จัง
แซ่บแซ่บ
บ่ได้
แล้ว
อืม
บ่ได้
แซ่บแซ่บ
เอาเลยเลยยุบเอากินเลยเลย
อืม
กันเองเลยเด้อ
อันเองวะ
เออ
ใช่
ก้อยกระป๋อมทั้งเนื้อก็บ่กินก้อยกระป๋อมข้อยนี่มักแท้ๆ
อยู่บ้านเฮาก็
แซ่บแล้วก่อนจะมักม่วงได้
อืม
กินคือกันนะ แต่พี่น้องแม่ขนุนก็เริ่มสิไข่
ซุปผักติ้วก็แซ่บด้วยนี่น้อยผักติ้วอ่อนนี่
ถือสองถ้วย
แม่
ต้มมักติ้วสุก
บ่เคยซุปได้ เราว่าต้มผักติ้วซุป เฮาบ่เคย
ซุปก็ได้
ต้มแล้วก็คั่นแล้วก็มาตำ ตำ เอา
เอามาตำใส่กันกับอันนั้นเด้ ก็แซ่บมาเลย
คันความฮู้จบปริญญากันเฮ็ดแนวบ่
คือว่าดาราอยู่ไทยกันตกงาน
แม่นแหละ ดาราอยู่ไทยยังตกงานเราอะ มัน เฮาก็บ่ฮู้ดอก เฮาก็บ่ฮู้จักเกี่ยวกับดอกประเภทเฮ็ดโทรศัพท์
มันยุคใหม่แล้ว เปลี่ยนแปลงไปได้ มันเสรีภาพ มันมีความสามารถด้านใด
มาพี่น้อง แม่ป้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง นี่ก็คลิปกินแมงขนูนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพันธุ์ชาวนา channel หน่อยเด้อพี่น้อง